สวัสดีครับ ผมเซลอันจากไอออนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตสต็อกเหมือนเดิมนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้เป็น Heartect HT นะครับ ลงทั้งหมดที่ผมนับนะ รวมๆประมาณ 30 คันได้ครับ มีทุกสีแล้วก็ภายในมีทุกสีครับในสีเทา สีดำ สีขาว ภายในสีส้มจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ 5 คันนะครับ ย้ำนะครับ รุ่นนี้มีลดให้นะครับ มีลดหลุดให้ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ ลองชมรถตัวจริงได้ครับ แคมเปญโปรโมชั่นช่วงนี้ดีมากครับ เป็นแคมเปญโปรโมชั่นเดียวกันกับที่อยู่ในมอเตอร์โชว์เลยนะครับ เดี๋ยวผมปักเบอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับ เนี่ยครับภายในสีส้ม ภายในสีส้มเป็นสีที่ยอดฮิตมากครับ ลูกค้าหลายคนชอบ แล้วลูกค้าหลายท่านก็คือ ออกสีส้มไปเยอะมากนะครับ ภายในมันจะดูแบบหรูหราครับ ภายในสีส้มเวลาเปิด ซันรูฟเปิดม่านขับอะครับมันจะดูติด glam มากเลย มันจะดูสวยมาก นี่นะครับย้ำนะครับ รุ่นนี้มีรถหลุดให้นะครับ แล้วก็มีนัดทดลองขับได้ถึงที่นะครับ เดี๋ยวผมเอารถไปให้ลูกค้าทดลองขับได้ถึงที่เลย ถ้าลูกค้าสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ว่ามีแคมเปญโปรโมชั่นแบบไหนยังไงนะครับ แต่ว่าแคมเปญโปรโมชั่นดีแน่นอนครับ แคมเปญเดียวกันกับที่อยู่ในมอเตอร์ที่จะถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับขอบคุณครับ